The most here, yeah. There we go. I mean, this hero actually is good versus
กดมาเป็น หน้าโดของฝั่งเอ่อ
all three of them. It's just
โทวอลลอดครับเฮ้ย
very rarely do we see it roll in a game of Dota, but there's so many issues with the hero, but good versus Mag in lane, good versus T A in the matchup.
โทวอลลอดสองพันยี่สิบ สี่ก่อน ขึ้นสองพันยี่สิบห้า คิวกันบึ้มบั้มซัมเบ้หรือเปล่าอาจจะ กลางๆเอคอช็อตซัดไปนะเอกกี้ครับเอกกี้ถอยมาฮะ
The battle begins.
ฝั่งด้านนี้ทิมไปครับที่สตอร์เมอร์ซัดลงเฟิร์นบัตมา ใช้ความแกร่งครับผมของนั่นเทมล่าครับดับเบิลเมลไปฮะเรียบร้อย ตันยกมา ตบตีมาครับมีบอสกาเจนเอกกี้มาดีครับทางด้านซิปิดนะเกมนี้ ผ่านมาตอนนี้ก็ศูนย์สองครับอาวูลัสแล้วก็สปิดฮะ เดี๋ยววันนี้ผมตัด part เป็นสองไลน์นะ จะได้แบบให้ไม่เกินสิบสองชั่วโมงครับยิงโคแซผ่านเข้ามาใส่นั่นรู เรียบร้อยก็รู บาเลไซฟาดลงครับทางนั้นราวเออสไปยกมาย้ำลงต่อฮะฝั่งด้านราวยังไงดีฮะ จะแตกหรือเปล่า กดหุบลงไปแล้วก็ถอยฮะตอนนี้
Radiant structures are fortified.
สตันเออร์สไปลงอีกทีครับ ยิงกดผ่านมาเอกกี้บอกจัดการนั้นฝั่งเราไปได้ผมเรียบร้อยฮะ สกอร์ปรับขึ้นมาเป็น สองสอง ครับ แอคทีฟ ไป
Dire's middle tower is under attack.
ด้านนี้ก็เปิดมาเพิ่มคลอกครับ
Radiant's top tower is under attack.
น็อกกันต่อเอิร์ธสไปเปิดมาย้ำอีกที ฝั่งด้านมีโปสก้าไว้ครับ มีโปสก้าครับโอ้ยแห่ข้าตัวตายขี้ป่าครับบอกสักการขี้ป่ามันตีสเปซพอดีฮะ ก็ถือว่าสเปซเต็มที่ครับผม เล่นกันประมาณนี้ไปก่อนฮะ พอเลยสายฟาดครับ ดาโดของฝั่งนี้ทอร์นโดเปิดมา โอ้
Dire's middle tower is under attack.
ล็อกมาต่อใส่หนักมีโบสก้ามีโบสก้าแตกครับเรียบร้อยฮะ ขวานโทรอากานิมลบโล่เทมได้ไหมครับ
Dire's bottom tower is under attack.
ไม่ ได้ผม สตันเออร์สไปครับ ยกมาอีกทีครับทางด้านโดฝั่งรูรูแตกครับผม เรียบร้อยรูแตก รูแตก เดี๋ยวไปเอามัชชาแป๊บนึงทวินเกตไหมครับ
ชวนเพื่อนไปดูแข่งดูคอสเพลย์เสร็จแล้วควรชวนไปผสมพันธุ์ต่อไหมครับ
สตันเปิดมาเออร์สไปครับทโนเปิดมาย้ำลงต่อฮะ กดทางด้านฝั่งรีเฟคชั่นเปิดมายังที
พี่ขอแนวทางหน่อยครับ
อี เอ็ม พี ครับใส่มามานาหมดวูคองมันแทรกกันไว้ชาวชูเตอร์ไปไปแต่ดีคลิปสวยเหมือนกันครับบาเดไซฟาดมาช็อคเวฟสกีเวอร์กระแทกไปเซนสตอร์เมอร์แบ็คโฮมาเต็มๆที่ทางด้านแม็กนัทแล้วก็มังกี้มังกี้ครับยังอยู่ในวูคองได้เอคอช็อตเด้งกันไปใส่สมายลิ่งไนท์แล้วก็ถอยไปฮะซอนิโกพยายามถอยครับมีโบสกาพยายามจี้ต่อ ยังไงดีเราจัดการเอ็กกี้ไปแล้วในฟีดและตรงนี้เปิดมาเนบรัสพาวเวอร์คอกเตะรั้วมามินิเกมหลบไปได้ แฟร์เปิดย้ำลูกต่อเซนิโกดีคลิปไว้แล้วก็ถอยฮะ
Сильный смок, ребят.
ขอบคุณครับคุณดาวนะซิกซิกครับชวนเพื่อนไปดูแข่งคอสเพลย์เสร็จแล้วใครชวนไปผสมอะไรวะเนี่ย อาร์ พี ครับสกีเวอร์กระชากมาต่อฮะ ด่านนี้บาเลไซฟ้าลงแต่เราจัดการนั้นสตอร์มสตอร์เมอร์มา
Dire's bottom.
โลชานสบาย เนี่ยมีทางด้านฝั่งลุยนิกมาแล้วก็โทวอลอดแทงได้ผมเหลา
Radiant are scanning.
ลัวๆ
Radiant's middle tower is under attack.
เหลาแล้ว เหลา
Has fallen to the Radiant. Radiant's middle tower has fallen.
วางเควียงขวาแล้วครับตีหน้านั้นมีโบสก้าแล้ว ฮุกมาหนีไม่ได้ครับ โดนไซนิกแท็บ
Radiant's bottom tower is under attack.
แท็บไซเลนซะด้วยครับสำหรับทางด้านตัวของฝั่งไอ ที เอ ฮะ ชามจูเตอร์ครับปักลงไปมาเดไซฟ้าลงต่อตีหนักครับที่นั้นสตอร์เมอร์สตอร์เมอร์แตกพ่ายฮะ ออกล่าในป่าครับลึกลับในพงไพ่ เฮกเปิดมาครับแล้วก็เปิดมาครับแบทเทิลสถาน แบทเทิลทรานครับไล่มาต่อยิงหน้านั่นทีเอทีเอใครครับ ไอ้บื้อครับเดินเข้ากลางดงครับแล้วก็เรียบร้อยครับโดนจิ้มแบบง่ายๆครับแตกไปหนึ่งแบ็คโฮมาใส่มังกี้เหมือนกันครับทิมมาสวนมาใส่เอ็กกี้เอ็กกี้ตายครับ เสียจีซอวีมอทออาร์พีจับรวบมาอีกครั้งจิ้มคาอาร์พีไม่รอดครับสมายลิ่งในเอ็กกี้ ไปหมดครับขึ้นเป็นสิบต่อห้าเงินขาดจัดเลยฮะ ทางด้านทีมสปิริต โวสแนปเปิดมาครับ สวนไปแต่ว่าจับล็อกเพาคอกลงไปที่สิบ สิบไม่มีแบ็คโฮแล้วเจอทีเอจิ้มมาหาอีกหนึ่งครับ อิมพีเปิดมาใส่ซาตานิกซาตานิกถอยครับ โดนเบิร์นไปหน่อย อาร์ พี รั่วสกีเวอร์ครับ ดาตัวของมาลิกจากการสมาลิกนะ ดีคลิปเคลื่อนมาครับ
Dire's bottom is under attack.
ไปเยี่ยมต่อครับซาตานิกจัดการนั้นสนิกไว้เรียบร้อย
Radiant's top tower has fallen. Tower is under attack. Radiant's top tower.
เปิดมาโคแซมครับ อี เอ็ม พี ครับฟิงเกอร์อัปเดตฉีดไปครับด้านของฝั่งมาลิก บี เค บี ทันแล้วถอยออกไปได้ครับ สันสไตล์เมลฟริกครับยิงค้างไว้ก่อนแต่ บี เค บี เต็มเวลาอ้าว แบ็คโฮแทงแตกครับไฮกาวข้าอยู่สูงกว่าเจ้าครับ มีนั่นคริมสันการครับแบกนิดหน่อยช็อคเวฟปาดผักมาสตอร์เมอร์กดด้านฝั่งนะวินวอลไปสไลด์ไปติดขอบอะไรครับ หน้า
Radiant's bottom tower is under attack.
เทมบ้าซาตานิกครับขึงไปเรื่อยๆมังกี้มาต่อไพมอลสปริงตีเข้าไปใส่เอ็กกี้ด้านนี้ บี เค บี วูคองมาตีโทรลอดโทรลอดติดไซเลนไปแบทเทิลทานดันครับแต่ก็โดนกระชากขึ้นขอบสังเวียนเลือด
เลี้ยงข้าวเที่ยงครับ
สังเวียนเลือดสังเวียนเลือดอ้าวมาลิกตายเองครับสังเวียนเลือดครับผม แลกแลกกันไปถือว่าเป็นความเมามันในจิตใจครับไซนิกแทบเปิดมาที่ตัวของอินวอล์กบาเลไซกระโดดข้ามผ่านมาตีตีจิงโกไป แล้วก็โปยดัดมาต่อเต็มที่ครับผมดีเทคชั่นครับซัดขึ้นมาสตอร์เมอร์เรียบร้อยครับซาตานิก วกมาบูชแบกข้อครับผมโซนิโกตายอีกแล้วครับไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ฮะดูจากท่าทางแล้ว อาร์ พี รวบครับช็อคเวฟสกีเวอร์ครับ ฝั่งทางด้านนี้บอลไซฟ้าลงไปตีสไมลิ่งไหนเปิดวูคองมานะครับ น้องยิ้มสไมลิ่งไหนไม่รอดนะน้องยิ้ม ได้แค่ยิ้มจริงๆครับ
Radiant are scanning.
Shockwave ครับสกีเวอร์ บาเลไซฟ้าผมดักหน้ามาเอกกี้ไม่รอดครับเอกกี้ฮะ
Attack.
เอกกี้บอยส์
Radiant's courier has
ขึ้นมาเป็นยี่สิบต่อหกครับ
Radiant's bottom.
เออเดี๋ยว
Dire's
วางลิงก์ลงว่า stream ที่นี่นะ ดี เค Cyberclasher หลุดไปที่ไหนไม่รู้อะไรเงี้ยลำบากอีกหาช่องผมไม่เจออีก ขอบคุณนะสิบบาทโอนตรงเข้ามานะกับคุณสมาร์คครับผมขอบคุณครับ ถ้าจะฝากข้อความอย่าลืม
attack.
แปะใน Easy Donation นะครับคำอธิบายคลิปแล้วก็ลากมาต่อฟาดหายครับไลออน นี่ฮะวอร์ดนี้มันส่องอยู่ครับใครก็ตามที่แหลมมาโดนแน่นอนฮะแมงนาใส่ไอ้อากานิมาครับทำให้ฮอนทอสได้ครับ สถานะฮอนทอสก็คือมันงัดติดสตันครับแล้วก็ลอยกลางอากาศกระชากสกีเวอร์กลับมาครับ
Attack.
อี เอ็ม พี ครับ เปิดมาครับผม Shockwave ไปครับ อาร์ พี จะรวบหรือเปล่าอุ้ยโอ้โหโดนเฮกลามไวครับแต่ว่ายังไงต่อ บี เค บี เปิดครับมาลิก แทงเข้าไปใส่ทะลุสอง มาลิกครับสกีเวอร์ทำไปก่อนครับมีซื้อเกิดครับรอจังหวะลากของทางฝั่งเอ้ากระโดดไปติดกำแพงอยู่นิดหน่อยแต่ว่ากระโดดครับขึ้นต้นไม้หนีไปได้ครับ ซาตานิค้ำไปแล้วครับล่อซื้อครับเพื่อให้ทางด้านตัวของแม็กนัทเข้าไป อาร์ พี อาร์ พี ยังมีพร้อมแบ็คโฮหรือเปล่า ถอยมาตรงกลางครับทางด้านซาตานิก
Radiant's middle tower is under attack.
อย่าหาทำนะโทบอลอดเนี่ยสองพันยี่สิบสี่ครับจะขึ้นสองพันยี่สิบห้าแล้ว เหยียบมาจังหวะนี้หายไปครับเอกกี้ครับ ด้านนี้ก็ถอยมาครับตัวของราวโดนเมลฟริก stun จากอินิกมาไป บัฟอาราคิตี้ให้ทางด้านสไมลิ่งไนท์แล้วก็ แทงมาขึงกันไปแทงครับเจ็บๆดีคลิปติฟายเคลือบไปแล้วก็ อาร์ พี แล้วครับทั้งคนฮิวตัวนี้ลากกระชากไปหายครับทางด้านโทรลอดก็เรียบร้อยครับสไมลิ่งไนท์ไม่มีบายซื้อเกิดมาสนิโก ฝั่งทางด้านทีมเนี่ยอาวุลัส จี จี ไปเลยครับโอ้โหสามสิบนาทีจบเกมครับคนดู My gosh แตกพ่ายกันไปฮะ เรียบร้อยครับผมเป็นด้านของฝั่งทีมนะสปิริตครับชนะอาวุลัสไปในเกมแรกครับ กะว่าให้โทรยืนแล้วอีนิกเอ้ยใครมาวิดพื้นแถวนี้มาเนี่ย เย็ดเด้อ ทางด้านฝั่งสตอมเมอร์วิดพื้นเฉยแล้ว
Hero into T A because the character T doesn't really care about Clarified.
หล่อเบิ้ม ทำไม เด็กใหม่ สปิริตมันหล่อเบิ้ม ขนาดนี้วะ
The shard on the T A is
เอา เรื่องนะเนี่ย
in fact very, very good into the X
The battle begins. The mystery deepens.
It's a trap.
เกมแบบนิ่งมาก กัปตันครับซัดไปฮะสตอนิกจัดการเอ็กกี้ครับ
Radiant structures are fortified.
โอ้มาลิครับจัดการสเนโกฮะ ไปจับจองที่นั่งไปรวมกลุ่มกับลูกผู้ชายได้ครับ เวฟฟอร์มา จิ้มใส่นั่นฝั่งมาลิก มาลิกเรียบร้อยครับไม่รอด เริ่มตีตื้นขึ้นมาหรือเปล่าฮะทางด้านฝั่งทีมอาวูลัส ไปเบรกน้องก็มาทอร์นาโดกวาดไว้แล้ว อี เอ็ม พี สตอมเหยียบลงไปต่อมีทอสครับ ย้ำลงช่วยกันดิสตอมสตอมเมอร์ จะรอดเปล่าซัดสตอมเมอร์ไปสตอมเมอร์แตกพ่ายไม้วินวอล์กหนีไม่ได้ครับทางด้านโกสวอล์กเอาไม่อยู่ ส่วนโกลงมาก็ช่วยไม่ได้แล้วเข้ามากันสามเลยฮะ
Dire are scanning.
อิมเพลครับ แมลฟิกสตันเฟรมเบรกมาทีฮะเอ็กกี้เอ็กกี้เรียบร้อยครับ เอ็กกี้หน่วยสำรวจ
Radiant are
ตอนโดเปิดครับเก็บรูนมารูนก่อนฮะเฟรมเบรกซัดไปสตอมเหยียบมาต่อฮะ วางบอลริก้ามาย้ำอีกทีครับฉะนั้นฝั่งสตอมเมอร์แตกครับเรียบร้อย อี เอ็ม พี ปัดโซนกันไว้ด้านตัวของฝั่งซิปว่าไงฮะ กดเกาะน้ำมาสไปคาราเปสแล้วก็ทิมมาย้ำลงต่อฝ่ายนั้นรูครับไม่รอดนะ ซิปจะการูไป
Where are you going?
ปัดมายกมาซันสไตล์ครับมาลิกโดนดักครับผมเอ็กกี้ครับ บอกแล้วว่าเอ็กกี้ครับเดือดมากครับทางด้านตัวของฝั่งนะครับเราจัดการเอ็กกี้ไปครับ เฟรมเบรกครับซัดครับลงอีกทีด้านตัวของฝั่งนี้สตอมเหยียบไปแล้ว
Tower is under attack.
ไอตัวของก็ซิปก็ตายครับโดนไล่ล่าจากโซนิกฮะ เอาโดเปิดครับยกมาต่อทีครับซัดทางฝั่งรูสตอมซอมเมอร์ครับจัดการรูไปเรียบร้อยฮะ
Radiant's bottom tower.
เข้ามาจกมาต่ออีกหนึ่งทีซันสไตล์ไป แบลเลเดอร์ครับโยกออกไปได้ครับด้วยด้านตัวของฝั่งเนี่ยไฟไฟฮะ
Radiant's middle tower Dire's top tower is under attack. Dire are scanning.
ตอนเอาวาลานเปิดมาหรือเปล่าไงทางฝั่งตัวของซานิโกหายฮะรีเลือดไม่ทันแน่นอน เออโดเปิดไปครับวางด้านตัวของฝั่งไอซ์วอลมาต่อก็ยกไมค์ครับ อี เอ็ม พี ฝั่งตัวของสตอร์เมอร์จากการ มีโปสก้าไปแตกฮะ
Dire's top tower is under attack.
ไซนิกแชปเปิดครับอวาลานเปิดมาแล้วก็
Radiant are scanning.
ดีเรคชั่นอยู่ไหนโปยดันมาสวยครับลูเฟมิงลาโซมากระชากเข้าแบ็คโฮแล้วโอ้สวยจัดครับ
Dire
เรียบร้อยครับเอกกี้แล้วก็สตอร์เมอร์ครับ วิ่งกันสองคนครับตามที่ผมบอกฮะ วิ่งงานกันอยู่สองคนครับตอนนี้แต่ไม่ไหวครับสปิริตเขาแพ็คได้กว่า เพราะมีลูกอีนิกมาดันป้อมครับไล่เก็บไล่ฆ่ารัวๆว่าเทมพลาวิ่งไปไหนบ้างครับในสิบห้านาทีแล้วตอนนี้เข้ากลางมา แล้วก็เข้าป่าไปครับโอ้มีรูทฟาร์มรูทวิ่งด้วยฮะเท่จัดโปรดักชั่นเฟมิงลาโซ่ไปล็อกสไมลิ่งในน้องยิ้มตายครับเรียบร้อย อิมเพลสตันเปิดมาเอาเจอกำแพงวอลฟิก้าครับแต่ว่ายังยืนได้อยู่หรือเปล่า ทางด้านนี้กระชากเข้ากำแพงต่อเมทิโอบทไปแตกครับซาตานิก แต่ได้มอฟฟิงมาก็ยังไม่เจ็บนะยังไม่เสียหายอะไรมากครับตัวของนั้นอาวุรัตแยกย้าย ครับใส่ชุดใหญ่ไป
Radiant's middle tower is under attack.
แล้ว อาวาลันเปิดมาทอดไปครับ ย้ำลงอีกทีเซิร์กวิ่งถอยไปสิบ
Dire are scanning.
อีวิตันเควียงมาก่อนน้ำช้อนไปครับแล้วก็วิ่งหานั่นไทนี่ก่อนครับปล่อยแนวหลังเก็บรูไปได้ครับแล้ววางไอซ์วอลมาเดินไม่ออกกับเรา เวฟปอก็มาใส่เจอแบ็คโฮมาดอกนี้รีสแตททันครับแต่ว่าขุนค้อนมาตีครับก่อหายครับก่อหายหนีก่อนหนีก่อนมาเร็วจัดอันดับที่ไซด์ผลักออกไปครับผมถึงได้ตัวของซิปสตอมเมอร์แตกครับซาตานิกกับมาลิกแทงยับก่อนน้ำก็สตันไว้แล้วก็ถอยกับอิกกี้โดนสตอมมาครับแล้วก็ ปลุกขึ้นมาดอกเดียวหายครึ่งหลอดครับ โอ้แรงจัดเลยดาวคิวซาตานิก เดโซเรเตอร์ครับ เดินก็มาเจอนี่ครับเกาะน้ำแทงไว้ก่อน
Dire's middle tower is under
อิมเพลยกสองมา อี เอ็ม พี เปิดไปไทนี่ก็มาซัดนั้นมอฟฟิงมอฟฟิงรีสแตททันหรือเปล่า รีทันเนี่ยโอ้โหแทงแรงจัดเลยครับก๊อปปี้ไทนี่มาเอาลันอันนั้นดิวไซด์ผลักออกไปใส่ซาตานิกซาตานิกเดินเข้าต่อสตอมเมอร์ตายครับ ไล่มาจะสตันเฟเบกนอกมาที่นั่นสไมลิ่งไนท์สไมลิ่งไนท์ไม่รอดครับดับเบิลคิวนะดรู ดันกลางกับเรา
Dire's top tower is under attack.
เวเนต้ามาครับ ทางด้านฝั่งอาวูลัส ก่อน้ำช้อนไปสไปครับแล้วก็วางกำแพงต่อฮะกระชากใส่กำแพงอีกแล้วลอกเยือนเชลเผาไปเรียบร้อยครับเรา ได้เงินมาห้าร้อยกว่าสิบ อีกเกียร์ผม
Dire's top tower has fallen.
ด้วงนักสำรวจ
Radiant.
อุ้ยอ้อมหนักแล้วเหนียซินตัดมาครับสนิกแชป ไทนี่เตรียมบิง เข้าไปในป่าฮะ
Dire's middle tower is under attack.
โอ้ยได้เชฟไบเมอร์ฟริกเข้ามาครับย้ำลงต่อเหนียซินเปิดก่อนน้ำไว้ก่อนจะช้อนหรือเปล่า แทงหมาครับผมเอาตัวออร่าไปก่อนครับด้านตัวของฝั่งนี้เวฟฟอลไปแล้วก็แบลเลเดอร์เข้าไปโฉบไม่ทันนะเมทิโอซันมาทางด้านซานิครับยิงมาสองแฉกครับ โอ้โหจะตายจะตายจะตายเจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บหนักเจ็บหนักครับเอชาน ต้องรอวนคูดาวฮิวก่อนนะทางด้านฝั่งโซนิโกฮะ ขึ้นมาจังหวะนี้ ครับตีโลชาครับมีไหลเข้ามาครับเป็นทางด้านฝั่งแบทไรเดอร์แล้วก็ตัวของเอลเดอร์ไททัน
Dire's middle tower
เอจิโซมีมอทอครับสไมลิ่งไน น้องยิ้ม
attack.
บิงมาจังหวะนี้เอาล้านใส่ครับยืนยิ้มเลยฮะทางด้านตัวของฝั่งสตอร์ซอมเมอร์ครับโดนดักครับด้วยเซนที่ตรงนี้ อาจจะเป็นทั้งแถบทั้งทางด้านฝั่งไอเนี้ย ตัวของเซนที่ครับมาหมดทุกอย่าง เอาล้านเปิดไปครับ แล้วก็วางลงต่อครับ จิ้มไปใส่เอ็กกี้ ว่าไงเอ็กกี้ครับเกาะน้ำทนกันไว้ทนไว้ก่อนไม่ไหวครับเอ็กกี้ฮะ เอาล้านเปิดมาครับแล้วก็ทอร์นาโดสวนไปจังหวะนี้ครับ ดาตัวของฝั่ง ไทนี่ยกมาสตอมเมอร์โดนสตอมหวามาใกล้ๆตัวเฟมิงลาโซกระชากมาให้ทีเอแทงแทงแตกเรียบร้อยครับราวก็ไม่รอดเหมือนกันอินิกมาเตรียมโชว์ครับด้วยแบ็คโฮครับทางด้านฝั่งสไมลิ่งไนท์พยายามขยับขยับไม่ยืนติดกันจิ้มมาดอกนี้ครับติดครับเต็มๆก่อนน้ำช้อนเข้าไปใส่หน้าตัวของฝั่งเทมปลาเทมปลาสไลด์ออกจากวอลริปิก้าไปได้แล้วตอนนี้ก๊อปปี้ไทนี่มาโยนมาทอดครับบิงมาแบ็คโฮไปโดนนั่นฝั่งอิกกี้ตัวเดียวครับกระชากมาต่อครับสไปคาราเปนมาเอ็กกี้ไม่ตายเฉยเลยครับสู้จนหยดสุดท้ายผมเรียบร้อยแรกเขานั่นมาลีครับแทงมาต่อใส่เดอร์โซนิโกโซนิโกแตกพ่ายไล่มาที่ซาตานิกซาตานิกขึงสู้ขึงสู้ผลักออกมาซาตานิกแทงครับผมใส่เดอร์ซิปผิวจัดครับซาตานิกเอาเรื่องเอาเรื่องเอาจริงเอาตายแยกล่างล้างไซเลนออกไปล้างสโลแล้วก็เข้ามาวิญญาณไม่ถึงวิญญาณหมดไปก่อนไซเลนต่ออีกทีหนึ่งสมายลิงไนท์มีเอจิสแต่ว่าตายตรงนี้อาจจะแตกได้ทางด้านมอร์ฟิงเอาล่างฟอลยิงเข้าไปใส่เดอร์ลูลูถอยไปก่อนสันสไตล์เปิดมา จะใส่นะแบทไรเดอร์แบทไรเดอร์ดึงบอลเปล่าอ้าวเจอไซเลนสมายลิงไนท์รีสแตนไม่ได้แตกได้ผมเรียบร้อยอะสมายลิงไนท์ครับสตานิกครับแทงแตกหมดครับตอนนี้
Dire's middle tower is under attack.
โอ้ my god เจอแทร็ปช้อนเข้าไปครับ รีเลือดไม่ทันแตกหมดเลยครับนิ่มๆครับ ยิ่งมีเอลเดอร์ท่านชาร์จถึงตัวนี่ยิ่งกรอหายหมดนะฮะ Natural Order อาซอสปีดครับสำรวจมา ตอนโดเปิดมาพร้อม อี เอ็ม พี ครับ โซนกันไว้ก่อนอ้าวโดนเฟมิงลาโซ่ง่ายออกมาทำไมไม่รู้ว่าสตอร์เมอร์ครับแปลกมากฮะ รู้อยู่แล้วว่าไทนี่กับนั่นแบทมันเข้าง่ายครับ นิกมาไม่มีแข่งก็ตกรอบแล้ว โอ้ แทงไปเอ้า
Dire's bottom under attack.
ซาดนิกแโอ้ซาเดโกะหายไปเลยครับดอกเดียวบินนะ เฟมิงลาโซมาจากวันนี้ครับหวดนั่นฝั่งสมายลิ่งไหนหายเลยฮะ นิ่มจัดครับมอฟฟิงเจอนั่นเอลเดอร์เดทันนะชาร์จถึงตัวครับ เกาะสีขาวหายหมดแล้วติดลบหมดครับ โอ้ แพ้ทางสุดครับบอกแล้วก็ทอร์นโดครับหรือเปล่า อี เอ็ม พี โฆษณาไปก่อนนะ ซาดนิกมาทิมทีละตัวครับเหมือนมาเดินเล่นครับตอนนี้แทงแรงๆพอครับ จิ้มมาก่อนน้ำสวนครับดิฟฟิงบลัสไปแบ็คโฮสวยงามจัดครับรอเก็บงานทุกอย่าง นิกซินจะมาช้อนช้อนไม่ได้บอลสตอมเมอร์เอ็กกี้ตายครับ เวฟฟองเข้ามาซัดลงต่อหรือเปล่ามาลิกถอยครับเออร์สปิเตอร์เปิดมารวบตึงไปก็โดนสามตัว มีโพชกาถอยครับตอนนี้ เฟรมเบรกซัดเข้ามา บิงหลบทางด้านฝั่งเนี้ยกระสุนกับมอฟฟิงไปเวฟฟอร์มไล่ล่าครับไปที่ทางด้านอีนิกมา อีนิกมาวิ่งยาวๆตีกองคูดาวอยู่เก้าวิวางครับ ตัวของฝั่งเนี้ย มิดไนท์พาสแล้วก็ถอยไปได้ผมแล้ว
Dire are scanning.
เอ็กกี้เข้ามาจกหนึ่งทีเรียบร้อยครับดูสาติมให้ลู ลูซูเปอร์สเปซ
Dire's middle barracks has fallen.
ตีบาแหลกไปฮะ จิ้มยำครับเฟรมเบรกมา
Dire's middle
กดกรอบไปครับไฟเออร์สตอมเหยียบยังมาครับใส่ด้านฝั่งนี้เอาลานทอสไล่ล่ามาด้านล่างต่อครับซิปตายครับโซเนโกก็ โดนไล่ต่อขุนคอนครับอากานิมนะ ถ้าดึงวิญญาณเคลือบฮีโร่ครับได้ตัวละสองวีครับขุนคอน ไทนี่ทอสยุบไปครับวูบไปแล้วครับเรียบร้อย double kill นั่นฝั่งราว ซาดานิก แถบมาลงกลางตัวแล้วก็วางไม่ได้เผาโยกหลบทอร์นาโดไม่ได้ซาดานิกแทงครับ ทะลวงไปครับโดนคู่แต่ว่าโดนก่อนนะสุดนิดหนึ่งบิงยัดต่อใส่สมายลิ่งไนท์ไดแบ็กครับเอ็กกี้ก็ไม่รอดซันลงต่อที่สตอร์เมอร์ จี จี คอครับ เป็นหน้าทีมสวิตชนะไปในเกมนี้ครับ สองศูนย์ ผู้สวัสดิ์ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปไปแข่งต่อในตอนเย็นเจอกับทีม Liquid นะ โอ้ เอาเรื่องจะจัดครับผม สบายสบายครับวันสบายสบายของทีมสปิริตฮะ เรียกได้ว่า เพลย์ออฟยังไร้พ่ายครับ เมื่อวานชนะนิกมาวันนี้ชนะอาวูลัส แต่ว่าต้องแข่งเบิ้ลนะทางด้านฝั่งทีมสปิริต เจอกับ Liquid ต่อครับ โอ้สองศูนย์ไปเลยครับพี่ชาย คนละรุ่นจริงๆครับขุดไม่ขึ้นครับนะฮะ เกมแรกทัวร์ลอดว่าจัดแล้วเกมนี้ เหมือน lane phase จะดีอยู่ครับ แต่ว่ายังดีไม่พอยัง shutdown ท่านเทมพล่าไม่ได้ครับ คนดู อืม หวานเจี๊ยบกันเลยทีเดียวครับ